ไหนเออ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  เอาพระเอกสุดหล่อเลขออกตัวไหนงวดนี้เอา
เฟิร์สมาเบิ้งหายัง
ที่หก
ฮะอ้าว
คนบางคน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
มาลาครับ
ฮะ
มาลาเลยครับ
ชื่ออะไรก่อน
ครับผม
พี่เฟิร์ส
ครับผม
อ๋อชื่อพี่เฟิร์ส
ใช่
พี่เฟิร์ส
ครับผม
พี่เฟิร์สสุดหล่อว่าวันงวด
ใช่
งวดนี้เลขออกตัวไหน
สามหกหกครับ
ฮะ
ครับผม
ออกตัวไหนนะ
สามหกครับ
เก้าหก
แม่
โอ้
โอ้โห
เอาไปบ่
พี่เฟิร์สบอกว่าออกสาวหก
สามหนึ่งครับ
ไหน
เอาบ่บ่เจ๊
ไหนไหนเอาเอามือ
สามหนึ่ง
คุณคนครับกลุ่มครับกลุ่มน้ำมัน
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ
นอ อะไรวะ
จริงๆไหม
ใช่ค่ะ
สามหนึ่ง
จ้ะ
โอ้พี่เฟิร์ส
น้ำมันผมอาจารย์
อ๋อพี่เฟิร์สเขาบอกว่าออกสามหนึ่ง
อืมเออ
อ๋อออกจริงๆนะนี่เอ้า
จริงๆใช่
เอาสามหนึ่งจริงๆสามหนึ่งจริงๆขอขอถ้าออกสามหนึ่งจริงๆเต้นโชว์หน่อย
อะไรก็
อ่ะโชว์ เออ
บกบกบก
เออเออเออ
เออ
ตายบ่ตายบ่ก็แรงสั่น
เออ เออออกสามหนึ่งสามหนึ่งชัวร์จับมือหน่อยจับมือหน่อย เอ้ยจับมือจับมือสามหนึ่งสามหนึ่ง อ้าว โอ้ โอ้โหผมนี่จะไปไปด้วยกันแล้วแล้วเนี่ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่เฟิร์สบอกออกสามหนึ่ง เอาเอารอรอเอารอรอถ่ายรูปรอรอหันหน้าหันหน้าทางนี้หน่อยออกสามหนึ่งเอาเก๊กรอเก๊กรอท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย เอา
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สสิ
เอาขออีกรอบเอาอีกชัวร์ๆเอาชัวร์ๆ ตัวไหนเลขตัวไหนเอาอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่งสามแต่ว่าโชว์สี่นิ้วโอเคพี่เฟิร์สบอก อ่า
เดี๋ยวผม
เมื่อไหร่คือโค้งเมงเอ้ย
<laughs> พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สจัดให้นะครับหนึ่งสามสามหนึ่ง
เอาครับนะครับ
เอา โอ้
เฟิร์สเต้ไอ้เฟิร์สป้าบีป้าบี โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้ยาไอ้ยา
อย่าอย่าเทคนิคการจับปูเอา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  เอาหนีบมือปูหนีบมือ อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยยกยกถังยกถังโชว์โชว์โชว์เออ เอาเอาจับจับจับดิจับดิเอาจับอย่าให้หนีบมือดิเออเออ
เรียกเขาว่าจับ
อ่ะจับโชว์จับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย สิกินปู
เออเออ
เออเออ
ว่าไง
อ้าวโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ อืม นี่ เอาคนยานปูก็มีวะที่นี่เอานุ่นได้อีกแล้ว
เอาเอาถือไปถือไป
ลอย
ว่าเพื่อน ว่า ไปไป
โอ้โห
ไปครับถือครับไปถือพี่โทษดิโทษโทษ
อ้าว
ไอ้ยะ
เขาเรียกว่าอะไรนี่
กระปู
ปู
กุ้ง
จับปู
กุ้งกัง
ไอ้ไม่หรอ
เออเรามีพระเอกนะครับมาวันนี้มีพระเอก
โลเทสเทสเทส
โรเทส เทสเลยใช่ไหม
โอเค
โอเค โอ้
บุกบุกบุก
อ้าว ผมนี่จะไปกับเขาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เป็นไงอยู่บ้านเราพระเอกอยู่บ้านเรา
ใช่อันนี้
เออ จับปู
ได้
มีมาละไหมมีมาละไหม
มาไหม
ปู อ่ะเอาวันนี้ฮาขำๆนะครับฮาขำๆนะครับกับบรรยากาศบ้านๆนะครับ
ใหญ่มันก็ไม่ออก
เอามาดูวิถีชีวิตอีสานเด็กบ้านนอกนะครับ ลืม
เออแรง เออแรง มันแรงแล้วพ่อ
มาหาอะไรครับมาหามาหายังมือนี่ หากระปู ใส่กระปูใส่เบิ้งแน่ครับแน่แน่กระปู โอ้ เอาไปทำเอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
ต่อไปนะ
เอาคนจับขึ้นดูบ่หูเอาไปทอดไปทอดกระแสบไปป่นบ่ที่แถวบ้านเขาปูเขาไปเฮ็ดหยังทำ
เกี่ยวตามหู
กินกระตำบักหุ่ง
เออฟังอ้อย
เออ
ในเรียนไอ้นี่
จกดีๆเด้อนั่นน่ะจกมัน
หาแล้วบอกกระมวล
อืม
เนี่ยบางหนึ่ง ไทย
โตแล้ว
ต้องแสเลย
อืม
พี่ตังยังควรต้องหามาฟังหน่อย
ไหนได้ยังสุดรอได้ยังได้ยังกระปู
นี่ดิ
เออ มันอยู่แบบไหนในหู
นู่นนู่น
ว่าเจอปลาคอใหญ่เนี่ยบอกจกไปจกมาก็ได้
เลิกเถอะหู้นี่
เออ
เออ
ฟังฟังเดี๋ยวว่าถืออันยาวๆแบบ กับกับกับ
เอาวันนี้มาชมวิถีชีวิตอีสานบ้านๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง วันนี้
ยังไงมั้ง
เลิกเทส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 
ฟัง
เทส
เปิด
ตอนนี้บรรยากาศจะเริ่มหนาวแล้วหนาวแล้วไป เริ่มหนาวยัง
เลยนะครับ
เริ่มหนาวแล้วเนาะ
มึงได้ที่เขาตกเปียก
โอ้บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ
ฟัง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 ข้อสาม เปียกพ่อ
เอาจักรยานออกเอาจักรยานออกจากทางเพิ่นเด้อนั่น
ฟังออกง่ายจักรยาน
ไอ้หอยที่เราไม่รถหลา
จับ ออกเลย เข้ามามาเข้ามา เรียกเรียกเรียก
อ้าว วันนี้พอดีเจอข้างอยู่ข้างทางนะครับเจอบรรยากาศบ้านๆนะครับเลยเก็บเป็นภาพบรรยากาศ อ้าวคนหัวเราะขายหัวเราะบ่ครับบัดทีนี้
เออเออเออ
นี่คนขายหัวเราะอีก
โลเทสเทส
ปังปังปังข้างหน้ามึง
เทสใจ เทสเทส
แมน
แมน
ปังข้างหน้ามึง ปัง ปังข้างหน้ามึง
ใส่พ่อยังพูด เอา อ่าเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆจับปูกันนะครับ
เป็นปลาตัวไหน ปลาอย่าง
บ่รู้มันเป็นตัวคือจังปลาคอบ่รู้
เพื่อคนก็เปียก เพื่อคนก็ติดจุ่มมันนะ โอ้ยมีแต่พูดเลย
หาในหูบ่
โลเทสเทสเทส
เบิร์ดปองปอง
เออ
เราไปเฟิร์สปาเรามีบ้าง
โอ้ของเรามีพระเอกมาด้วยวันนี้
ไปที่ไหมไปที่มั้งไอ้เฟิร์ส
พระเอก
ไอ้พี่ตัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดัง
อ๋อ อ๋อนี่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ ก็หาปูหาปูนะครับหาก็ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจับโดน อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้โหโอ้คู่คู่
โอ้
นั่นดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าอ๋ออ๋อ
มามา มา
เออ
เจอไหมสุดหล่อเจอไหม พ่อวะ
ไปอย่างเขาจะเปิดเทอม
เออไม่นอนน
เขามาจะเปิดเทอม
จก จกเข้าไปนะครับจกเอาจก
เขาเปิดนี่
ไหนเอามาโชว์หน่อยปูอ้าวเป็นตัวอย่างนี้เองเหรอ เอาไปทอดกรอบไปกินกับส้มตำไปทำปูปลา สนุกสนานนะครับสไตล์
ตกวะ ตกตกเปียกไหม
บ้านๆเด็กบ้านน่าน เด็กบ้านนอกนะครับ
บอกพี่นั้นว่าตกเขาตกบ่เปียกฮอนฮอนไหม โอ้ โอ้ ครับ